เมื่อเราจะต้องไปเจรจากับเรื่องใหญ่ๆเนี่ยเรามีวิธีการ ทำอย่างไรได้บ้างลองมาดูตัวอย่างของพระโพธิสัตว์กัน รถม้าของพระราชาซึ่งเป็นรถม้าที่พระองค์ทรงโปรดมาก วันหนึ่งได้ไปจอดที่ลาน แล้วก็คืนนั้นเนี่ยฝนเกิดตกขึ้นมาทำให้ หนังที่หุ้มเบาะรถเนี่ยเกิดเปียกพอเปียกเสร็จแล้วเนี่ยตอนเช้ามันก็ส่งกลิ่นไปทั่วเลยก็เป็นที่ถูกใจของสุนัขในพระราชวัง พอสุนัขในพระราชวังได้กลิ่นก็มารุมกันกัดกินจนกระทั่ง รถเสียหาย เรื่องนี้ก็ทราบไปถึงพระราชา พระองค์ก็คิดว่าเป็นเพราะว่ามีสุนัขจากนอกวังเนี่ยเข้ามากิน หนังหุ้มเบาะรถของพระองค์จึงสั่งให้ทหารเนี่ยไปจัดการสุนัขซะ ทหารก็ทำตามคำสั่งไปจัดการสุนัขนอกวังจนกระทั่งสุนัขนี่หนีตาย เข้าไปในป่าช้าเพื่อ ไปขอพึ่งบารมีของ สุนัขพระโพธิสัตว์ ก็ได้ไป เล่าถึงเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในเมืองว่าเกิดเหตุการณ์ขึ้นอย่างนี้สุนัขพระโพธิสัตว์จึง ปลอบ กับสุนัขทั้งหลายว่าไม่ต้องเป็นห่วงเดี๋ยวเราจะช่วยเองให้บุตรท่านเนี่ยพักอยู่ในป่าช้านี้ก่อน จากนั้นก่อนที่สุนัขพระโพธิสัตว์ท่านจะเดินทางเข้าไปที่พระราชวังท่านก็ได้นึกถึงบารมีของท่าน แล้วก็ได้นึกแผ่เมตตาไปยังทิศเบื้องหน้าแล้วก็อธิษฐานจิตว่าอย่าให้ใครเนี่ยมาทำอันตรายท่านเลย จากนั้นท่านก็เดินทางเข้าไปในพระราชวัง คราวนี้พอเดินทางไปเนี่ยทหารที่เห็นแทนที่จะ ทำตามคำสั่งของพระราชาคือให้ฆ่าสุนัขทุกตัวเนี่ยแต่เมื่อเห็นสุนัขพระโพธิสัตว์เนี่ยก็เกิดความเอ็นดูความเมตตาจึงปล่อยให้สุนัขพระโพธิสัตว์เนี่ยเดินเข้าไปถึงท้องพระโรงได้ สุนัขพระโพธิสัตว์เมื่อเข้าไปถึงท้องพระโรงก็ได้ คุยกับพระราชาถึงเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นแล้วก็ได้ทำการพิสูจน์ว่าสุนัขนอกวังเนี่ยไม่ได้เป็นคนกินหนังหุ้มเบาะรถของพระองค์โดยการนำหญ้านำเปลียงมาทำเป็นน้ำ เพื่อกรอกปากกับสุนัขในวังแล้วก็สุนัขในวังเนี่ยก็อ้วกออกมาเป็นหนังหุ้มเบาะรถพระราชา จากนั้น สุนัขพระโพธิสัตว์ก็ได้ ให้โอวาทแก่พระราชาว่าให้ประพฤติอยู่ในธรรมอยู่ในความไม่ประมาทแล้วก็ให้รักษาศีลพระราชามีความประทับใจในสุนัขพระโพธิสัตว์มากตั้งแต่ตอนนั้นก็เลิกเบียดเบียนสัตว์อื่นแล้วก็ได้พระราชทานอาหารให้กับสุนัขเนี่ยแบบเดียวกับที่พระองค์ได้เสวยเองเลย จากข้อคิดตรงนี้เราจะได้ตรงไหนบ้างเอ่ยจากตอนที่พระโพธิสัตว์เนี่ยท่านจะไปทำหน้าที่คือไปเจรจากับพระราชาเนี่ยท่านก็ได้นึกถึงบารมีก่อน แล้วก็ได้แผ่เมตตาอธิษฐานจิตถ้าเปรียบเทียบกับในปัจจุบันก็ อาจจะต้องดูว่าตัวของเราเนี่ย ได้เคยสั่งสมคุณงามความดี มามากน้อยอย่างไรบ้างแล้วก็ก่อนที่จะไปทำหน้าที่เราก็ต้องมีจิตที่ เมตตาคือมีความปรารถนาดีกับผู้ที่เราจะไป เจรจาด้วยไปคุยด้วย แล้วก็อธิษฐานจิตนั่นคือความตั้งมั่นในสิ่งที่เราปรารถนา สิ่งที่เราไปเจรจาก็อาจจะทำให้ประสบความสำเร็จได้โดยง่ายเจริญพร